เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank 108 ดาวนะครับกับ Sephera roaming นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ Sephera นะครับเพราะว่าเวลาที่แบบว่าผมเล่น roam ใน rank แบบดาว100ดาวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมชอบเล่นตัวที่แบบมี damage หน่อยๆอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า มันยังพอ late game เงี้ยมันยังพอแบกเพื่อนได้นะครับผมถ้าแบบว่าเพื่อนเรามันเละอะไรประมาณนี้นะถ้าเล่นไป full tank ก็จะแบบ ต้องพึ่งเพื่อนเยอะนะครับผม ก็ผมจะเล่นประมาณนี้นะพลังแฝงรวยเร็วนะครับ
Magic must be bound by rules,
ออกเป็น full damage เวทนะครับผมแล้วก็ออก Apocalypse มาด้วยนะ
emotions, and wisdom.
คือถ้าสมมติว่าผมได้ Apocalypse เนี่ย ผมปล่อยปากัดแล้วก็ตีธรรมดาไปทีนึงเนี่ยคือพวกบางๆอย่างเอเลนดอร์หรือว่าลูเมียหรือว่าเอลสูในเกมนี้เนี่ยก็คือเกือบครึ่งหลอดนะครับ โอ้โหแต่ลูเมียมันโคตรแรงเลย <laughs> ไม่ไหว
Only constant we have
นี่เวลาเล่นโลมมิ่งนะครับเคลียร์กลางเสร็จปุ๊บเดินมา
is change.
Sentinel เลยนะครับผม และเราจะได้มังกร Sentinel แน่ๆนะครับถ้า roam เขาไม่มานะครับ อันนี้คือแบบว่าวิธีการเอามังกร Sentinel นะครับผม แต่ด้านล่างเราก็โดนนะแต่ไม่เป็นไรครับด้านล่างเขาลึกเราน่าจะได้ค่าอยู่
I still believe in the light, just not in those who claim to bring it.
มั้งฝั่งเรานะครับ มันเพิ่งเลเวลต้นๆนะ เพิ่งเลเวล 2 เองเพื่อน โอ้ย
Magic must serve
An enemy has been defeated.
ดูเหมือนว่าต้องไปช่วยตรง Abyssal Dragon ว่ะเพื่อน
Is alive.
ผมมี sprint
An ally has been defeated.
เพื่อน มาปลากัดมาแล้วจ้ะ ระเบิดแตกไปหนึ่งที ปลากัดปลาไป2ตัวเอาดิ มาช้าแต่มานะขอโทษทีเพื่อนผมมาช้า <laughs> มัวแต่อยู่เลนบน โอ้โหโอ้โหลิเลียยังไง ยังไงลิเลียโอ้โหมังกรช่วยจัดลิเลียหน้าเองรอดเพราะมังกรแบบเพื่อน <laughs> เอาดิเอเลนดอร์ เองห้าวเหรอเอาปลากัดเราไปกิน มาเลยเรามีกดล้างเอาดิ คือกดล้างเนี่ยไม่ใช่ว่ากดแบบเอาไว้ล้างสถานะอย่างเดียวนะครับกดตอนเราใกล้ตายเลือดมันก็เพิ่มนะครับผมเดี๋ยวรอเราได้ของมากกว่านี้นะครับ เฮ้ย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 กำลังไปช่วยว่ะเพื่อน กำลังไปกำลังไปซาตันให้หล่อเท่
Still believe in the light,
โอเคมา
just not in those who claim to bring it.
นี่ไงปลา กัดเริ่มมาแล้วครับ ยิงเปล่ายิงเปล่า ยิงเปล่าเอลสุ ยิงเปล่าโอ้โห ยังไง ผมมีปลากัด ปล่อยไปก่อนนะครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้แต่ป้อมกลางเราแตกเร็วเกินเพื่อน คือเกมนี้นี่ ผมว่าผมต้องเดินกับ อ้อยนะ เพราะว่าฮายาเตะเกมนี้ผมไม่ต้องเดินเขาก็ได้นะครับมันเจอเอลสูไงผมต้องไปทำ damage ใส่เอเลนดอร์นะ คือเอเลนดอร์เนี่ยเกลียดมากนะ Sephera นะครับเพราะว่า skill มันตามติดตัว 100% นะครับผม เองจะพิ้วเหรอเองพิ้วเหรอเรากด ulti เอาดิเรากดล้างเพิ่มเลือดเอาดิก็มาดิครับเอเลนดอร์เอาแล้วไง เฮ้ย Tachi มา เราไม่มี skill อะไรแล้วเพื่อน ได้แค่นี้เพื่อน คือ skill ปากัดมันตามติดตัว 100% นะครับ เอเลนดอร์เนี่ยมันก็เลยแบบว่าอาศัยความพิ้วสู้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่า Sephera ก็ สร้างความปั่นป่วนได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็โดน damage แน่ๆเนาะ
Your team has destroyed a
Only constant we have
ได้ป้อมบน
tower.
is change.
มาสวยมากฮายาตู
Let the water flow.
An ally has been defeated.
ผมก็เดินฟังๆกับเพื่อนไปนะครับ ผม
Is this what true power feels like?
เดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นเป็นอโพคาลิป นะครับ นี่เอาดิปากัดไปนี้ทีนิด stun เอเลนดอร์ไปก็โดนปากัดตามไปดิครับ เอเลนดอร์ยังไง จังหวะนี้ตัวแตก <laughs> ปากัดตามถึงที่ลูก
Raging sea.
เนี่ยเอาจริง Sephera ไม่อ่อนเลยนะครับผมบอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครแบบ อยากหาตัว damage เสริมทีมมาอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็นี่แนะนำนะ เอเลนด อร์ล่าง
Magic must be bound by rules,
ทาจิอยู่ล่าง
emotions, and wisdom.
เนี่ยเขามาต่อเรานิดหน่อย คือพฤติกรรมของเอเลนดอร์มันชอบแบบมาวิบวับต่อใช่ป่ะต่อผมก็ปาประกัดไปนะครับ เขาก็เจ็บเหมือนกัน โอ้โหโดนว่ะ เฮ้ย โอ้โห ชิปเป่งแล้วครับ โอ้โห อันนี้พลาดเลยว่ะ น่าจะ ulti ตอนที่มันปาดว่ะ โอ้เต็มๆเลย โอ้โห ผมตายทีเดียว ถึงป้อมนี้เลยเหรอวะ เอาเดเอ็งไม่ต้องปาดแล้วอโพคาลิปมาแล้ว มาขอตีหน่อยมา เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว เอเลนดอร์โดนอโพคาลิป บอกเลยเจ็บแน่นอน ในช่วงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดท่าหนึ่งไปเรื่อยๆได้นะ ใส่อากาศไปนะครับผม เพื่อ เป็นการฮิวให้ตัวเองนะครับ
Let the water flow.
เนี่ย อย่างเงี้ย ผมเลือดเหลือแค่เนี้ยผมก็จะกดท่าหนึ่งฮิวตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเดินไปเฉยๆนะ คือบางคนเนี่ย Sephera เลือดเหลือครึ่งเนี่ยกดท่าหนึ่งทิ้งอากาศไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเลือดเด้งเนาะ อีลูเมียโดนอโพคาลิป มันตายก่อน วันเดอร์โอ้ยวันเดอร์เกี่ยวเราไม่โดน <laughs> ถ้าเกี่ยวโดนนี่คือโดนลากไปฆ่าในป้อมแน่นอนครับผม เพนเพื่อนไม่อยู่แล้ว นี่เห็นไหมแป๊บเดียวเราเลือดเต็มเพื่อนๆคิดดูเนี่ยเห็นไหมเลือดผมจะเต็มแล้วเห็นไหม มันเป็นการดูดเลือดขั้นเทพนะครับ ฮิวไปเรื่อยๆเพื่อน เรามีอโพคาลิปนี่เราไม่กลัวเลย เราตีตายหมด ตีเรียบร้อย เลือดเต็มแล้วมา พร้อมลุยต่อครับ ทาจิเมื่อกี้เองฆ่าเราขอเฮ้ยมันตีว่ะเรากดฮิวโอ้โห โอ้โหมันปาดโคตรแรงเลยครับโอ้โห เอลสูซองอีกเจ็บ
An ally has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนอย่างนี้ไม่ไหวครับ
I still believe
มีใครจะมาเอาซูก้าไหม
Tower.
just not in those who claim to bring it.
ผมต้องถอยดีกว่านะครับผมคือตอนนี้นี่ ฮายาเตะเราไม่อยู่นี่เราขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะดูดเลือดไปก่อนแล้วกันนะครับผม
The water is alive.
เอเลนดอร์มาเปล่าโดนเราปากัดแป๊บเดียวตายนะเอเลนดอร์ Tachiอยู่คนเดียวอยู่ๆเองก็สด อยู่ๆเองก็สดแบบนี้ โอ้โหอิลูเมีย ulti เราเฉย มาเรียบร้อย เอเลนดอร์มาเปล่า เลือดเราเต็มแล้วเพื่อนลุยต่อลุยมาปากัด วันเดอร์มาตรงนี้ เรายังมีล้างอยู่แต่เราไม่มี ulti เพื่อน ฮายาเตะเราเน้นกลางไปเราไม่ให้มันกลับบ้านเพื่อนลุย นี่เห็นไหมเขาต้องเหยียบแท็บก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามมันถอยกลับหมดเลยเนาะ ผมเช็คหญ้านะเช็คแท็บให้หมดนะ ครับ
The only constant we have
เนี่ยไม่มีแท็บเลยก็โอเค
is change. Must serve the right cause.
ฮายาเตะอยู่ด้านบน เดี๋ยวรอดูจังหวะนะครับ มีใครมาไหมตรงนี้ เอเลนดอร์มาเปล่าโอ้ยโอ้โหย <laughs> เกือบแหก โอ้ย กด ulti พอดีเมื่อกี้ เอเลนดอร์ตีเราโคตรแรงเลยว่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยแล้วนะเพื่อนเอา Abyssal Dragon นะครับ กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยเพื่อน
The water is alive.
เอเลนดอร์ก่อนเลยนี่ไงปากัดตามครึ่งหลอด เดี๋ยววันเดอร์ผมกดล้างให้โอ้โหโอ้โหบังกระสุนให้อีกฮายาเอามัน
An enemy has been defeated.
โอเค ผมมี ulti heal ให้ละ heal ได้นะครับ
True power
แต่ตอนนี้เราก็กดธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับกดท่าหนึ่งฮิวตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ ทาจิมาเปล่าเราปากัดเอาโพคาลิปไปเลยเองจะปาดเราไม่ให้ปาดเอาดิครับก็มาดิครับ มาเดปากัดอุ้ยจะตายเดี๋ยว stun เอเลนดอร์ก่อนเลย เดี๋ยวเราไม่ไหวโอ้โหซูมไม่โดน โอ้โห
Let the water flow.
เริ่มตึงเริ่มตึง แต่ฮายาเตะเราเน้นกลางอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามมันต้องกลับบ้านว่ะ ถ้าเขาไม่กลับบ้านแตกแน่นอน
The water is alive.
The most important thing that can be passed down
เล่นบนได้นะครับ บนเราดันมาแล้วเนี่ย 100 ดาวมันก็ต้องแบบดู
is wisdom.
map เยอะๆนะครับผมเวลาเล่นแบบดาว100 ดาวขึ้นไปแล้วแบบเราโซโล่ด้วยไงเราไม่ได้สื่อสารนะครับ มันต้องดูแบบดู map บ่อยๆนะครับ ผม
Let the water flow.
เอเลนดอร์ก่อนเลย ฮิวให้ด้วยเอ้าเราไม่มีล้างว่ะฮายาโอเคฮายายังรอดอยู่ ผมฮิวห่างๆอย่างห่วงๆทาจิ โอ้โหลูเมียเรากดฮิวให้เพื่อน กดฮิวไปเรื่อยๆนะครับ
An ally has been defeated.
ทาจิ แม่งเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
ร้อนเลยครับผมร้อนตอนนี้ร้อนลุกเป็นไฟ เดี๋ยวผมใกล้ได้เดเดมละ เกมตึงโคตรๆเลยครับ เฮ้ยแพนด้าไอเลนดอร์ แพนด้าปลากัดมันเกิดใหม่เพื่อน ไม่ให้ครับผมเอเลนดอร์เอาดี เรา7 kill ครับตอนนี้ผมไล่ ผมปล่อยปลากัดโอ้โหจะตายกด ulti ไปดี เกือบตายหลายรอบแล้วว่ะคือ Sephera เซตนี้ก็บางอยู่นะ แต่แรงนี่กดล่างสวยๆให้เพื่อนเลือดเต็มแล้วลุยต่อเลยเพื่อน มันไม่มี ulti แล้ววันเดอร์ไม่มี ulti ก็เท่านั้นแหละนั่นแหละ โอเคน่าจะ3ทางนะครับ Tachi ผมอยากฆ่า Tachi มากเลยว่ะ มันตายแล้วสิ มันฆ่าผม2ตัวเลยนะครับ ยิวให้เพื่อนยิวให้ทั้งแก๊งเอา ยังไงเอ็งคนในบินได้ป้อมเลยเหรอ โอ้โหเรียบร้อยจบเกมครับผม ก็เอาตรง Sephera เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะผมชอบเล่นนะครับเวลาที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอา roam อะไรมาเล่นดีนะครับ เพราะว่าทำ damage ได้เยอะนะแล้วก็แบกทีมได้นะ late game เฮ้ยเราได้ MVP ว่ะเพื่อนๆ
Water is the origin of all life.
ทำ damage ไป 21นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะ ทำ damage ไป21สำหรับโรมมิ่งนะครับ เฮ้ย Tachi เม็ดส้มโอ้โห ก็ว่าเอาเรื่องอยู่นั่นนาย นี่เล่นเซตนี้เลยนะครับ ทำไปก็เยอะอยู่นะ Tachi อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยว่ะเฮ้ยเล่นพันเกมเองนะครับผม win rate เยอะอยู่นะ68นะครับ อ่ะยังไงก็ถือว่าวันนี้มาเล่น Sephera สาย Apocalypse นะครับปะทะกับ Tachi อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไปเลยก็ถือว่าเดือดๆไปนะครับ เกมตึงๆนะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ